สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันศุกร์
ครับ
สุดท้ายของสัปดาห์แรกของปีนะครับแล้วก็ของเดือนมกราคมกำลังจะผ่านพ้นไปนะครับนะแล้วก็ถ้าดูถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตามรูปการสัปดาห์นี้ขึ้นวันเดียวนะฮะเอาไม่ใช่ขึ้นวันเดียวแต่ขึ้นขึ้นสองวันนะฮะนะครับนะขึ้นวันลงวันนะครับนะก็กลายเป็นว่าในช่วงอะไรฮะช่วงวันอังคารที่ดีดแรงๆจากนั้นมาก็เป็นลักษณะ
ครับ ครับ ครับ
<coughs> มีขึ้นเป็นลงนะตกขึ้นตกลงมาต่อสามฟันที่เหลือนะครับนะ
ครับ ครับเป็นการประคองตัวครับ
นะเล่นสามประคองตัวดีที่ว่าเมื่อวานนี้ปิดบวกขึ้นมาได้นะครับนะแต่วันนี้ก็กลับไปที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ดูอย่างนะครับว่าตอนตกเนี่ยตกไม่แรงอะไรนะครับวันนี้เองก็หุ้นส่วนใหญ่บนกระดานก็บอกว่าส่วนใหญ่จะปรับตัวลงส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
<coughs> เห็นชัดเจนอยู่กลุ่มเดียวคือกลุ่มของแบงค์ที่บวกค้ำตลาดเอาไว้
อ่า ครับ
นะครับแต่ <coughs> ในหุ้นที่ปรับตัวลงนะครับ ก็ไม่ได้มีหุ้นตัวใดที่ลงแรงๆจนเรียกว่าปลุกกระแส
อืม
ให้ตลาดมันเหมือนกับขายเททางมาไม่มีนะครับไม่มีนะครับนะก็ลงแบบกระจายไปนะครับนะวันนี้แน่นอนก็ส่วนหนึ่งก็อาจเป็นกระแสเพื่อนบ้านเราด้วยที่วันนี้ไม่สดใสนะครับนะก็ยังเรียกว่ายังกังวลกับเรื่องประเด็นเรื่องดอกเบี้ยอเมริกาอยู่ว่าสุดท้ายคุณจะปรับลดลงมาเมื่อไหร่กันแน่หรือยังไงนะครับเพราะตัวเลขการจ้างงานออกมามันโตอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นก็ผมว่ามันเป็นแค่ประเด็นหรือเหตุของการหาเหตุมาขายหุ้นอะไรกันหรือเปล่านะครับนะ
ครับ ครับ
<coughs> เพราะว่า <coughs> ใช่จริงๆมันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แน่นอนแน่ชัดอะไรขนาดนั้นนะครับนะ <coughs> อันนี้ก็ว่าก็ว่ากันตามเนื้อผ้ากันไปนะครับนะในฮะเดือนเองจะเห็นทุกอย่างครับว่า <coughs> volume นะ
ครับ
ช่วงนี้มันก็ดูทรงๆนะไม่หลบไม่ drop นะ
ครับ
ซึ่งขึ้นมานิดหน่อยด้วยซ้ำเชิง volume นะครับนะก็อาจเป็นว่าวันนี้บ้านเรานิยมเหมือนกับหมายถึงไทยนิยมเทรดอ่ะ
ครับ
คือเพศเวียงขึ้นไปลงฉันชอบ
ครับหุ้นกลางหุ้นเล็กนี่ดูจะคึกคักมากขึ้นด้วยครับ
อ่า ใช่ครับ ก็เหมือนกับเข้าอ่อนซื้อเด้งขึ้นการลงมาอะไรเงี้ยหมุนไปหมุนมานะครับนะ volume ก็เลยโตขึ้นมานะครับนะเพราะว่านี้วันนี้ถ้าว่ากันตามจริงแล้วตลาดไม่ได้มีปัจจัยอะไรนะครับนะมีอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเงินเฟ้อออกมานะครับกดตัวนะกดตัวต่อไปนะครับก็อย่างที่เราทราบกันช่วงนี้นะครับนะครับเช้านี้ก็ตัวที่ลงถูกตลาดก็มีเดลต้าด้วยนะใน
ครับ
เอ โอ ที นะ
ครับ
หลังจากสองตัวนี้เป็นพี่แบกมานะครับแต่เพราะ เอ โอ ที ช่วงหลังแบกตลาดมาไว้นะ
ครับ
วันนี้ไม่ไหววันนี้ปล่อยลงไปนะครับนะแต่ตัวที่ค้ำตลาดจะเป็นพวกกลุ่มพวกตัวตัวเช่นตัวใหญ่อยู่เช่นปสผให้ค้ำตลาดวันนี้หน่อยนึงนะครับนะแล้วก็มีกลุ่มแบงค์ที่บอกวันนี้เป็นตัวช่วยตลาดเอาไว้นะครับนะก็เรียกว่าพอจะก็แก้มอยู่ไม่ชัดเจนในเชิงของการปรับตัวลงนะครับนะแต่เห็นชัดเจนอยู่อย่างคืออย่างน้อยก็มีแรงขายกดดันตลาดอยู่เหมือนกันถ้าเป็นแบบนี้บอกเลยว่าถ้าแรงซื้อไม่เข้าจริงๆเดี๋ยวหุ้นจะไม่ไม่แขบขึ้นมานะคนมันจะเล่นทรงเดิมแบบเหมือนขึ้นมาแล้วก็ขายขายล็อกขายล็อกอะไรอย่างนี้ได้ไปอย่างนั้นมากกว่านะครับเนี่ยเช้านี้ก็เลยเล่นไปทรงของตลาดคือไปสั่งการประคองตัวไปนะครับเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรด้วยในภาพของตลาดนะฮะก็ยังไม่ได้บอกอะไรมากมายครับปิดที่ หนึ่งสี่สามศูนย์จุดสองสี่ ลบไป สี่จุดสามห้า ครับ volume ก็ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท volume นะครับนะก็ถือว่าดูกระตึ้งมาหน่อยนึงนะครับนะเอาครับ
ครับ
Tfex อะไรดีครับ
ครับ Tfex นะครับ SET Fifty เนี่ยนะครับก็ปิดไปที่ แปดเจ็ดหกจุดสองสี่ นะครับลบไปประมาณ ห้าจุดสอง นะครับหรือ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะหุ้นใหญ่อย่าง Delta เอ โอ ที ตอนนี้มี ซี พี ออ แล้ว Advance ด้วยก็ดูเหมือนจะมีการปรับฐานนะครับก็ ทำให้ SET Fifty ไม่ไหวเหมือนกันนะครับถอยลงมาต่ำกว่า แปดร้อยแปดสิบ จุดนะครับแต่ว่าแนวรับแรกที่เราให้ไว้เมื่อเช้าเนี่ยคือ แปดเจ็ดห้า ยืนได้อยู่นะครับก็ยังไม่ได้ถือว่าแย่อะไรนะครับแต่ว่าการปรับฐานแบบนี้ ผมว่ารอบนี้ ก็ควรต้องยืนช่วงบ่ายนะควรยืน แปดเจ็ดห้า หรือกลับขึ้นไปยืน แปดแปดศูนย์ ได้ยิ่งดี นะครับแต่ว่าสิ่งที่สังเกตนะครับก็คือตัว เอส ห้าสิบ Series H สองสี่ นะครับตัว ฟิวเจอร์เองเนี่ยนะครับลงน้อยกว่าดัชนีคือย่อตัวไปแค่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือประมาณ สองจุดกว่าๆซึ่งอันนี้ก็ เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะบ่งชี้ว่ายังมีแรงซื้อเข้ามา นะครับรับตัว Safety Future อยู่นะครับก็ยังไงตามกลยุทธ์เนี่ยเราให้รอ ให้ซื้อไปแล้วนะครับตรงแถวๆบริเวณ แปดร้อยเจ็ดสิบถึงแปดร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยเมื่อเช้าย่อมาให้แล้วนะครับก็ถือต่อนะเราทำกำไรเป้าแรกที่เราให้ไว้ที่ แปดแปดศูนย์ ยังคิดว่า ยังมีโอกาส rebound กลับในช่วงบ่ายนะครับเพียงแต่ว่า ขออย่าให้ถอยลึกมากนะครับครับเราจะมาดูภาพเซตด้วยนะครับ
ครับเรา ครับก็ดูถ้าดูตามทรงจริงต้องบอกว่าเช้านี้จริงๆตลาดมันมีบางช่วงปรับตัวขึ้นไปก่อน
ครับ
นะครับนะพูดง่ายคือตลาดยังมีสามารถกำเรียกว่าไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับคือไม่ใช่ว่าขึ้นตอนนี้แล้ว
อืม
drop ลงไป drop ลงไปไม่ใช่นะครับก็ยังมีระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับเช้านี้ขึ้นไปก่อนแล้วก็ถอยลงมานะครับนะอันนี้เรามองว่า
ครับ
pattern เดิมไม่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับยังเป็น pattern ทรงเดิมคือเป็นลักษณะลุ้นขึ้นไปข้างบนอยู่นะครับ
ครับ
เราก็ยังยังคงเชื่อว่าในภาพของตลาดช่วงโมงโมงเนี่ยเราถือว่าหนึ่งสี่ห้าศูนย์กับหกสิบเนี่ยน่าจะเป็นเป้าของตลาดอยู่นะจะมองเหมือนเดิมนะฮะนะครับนะแต่ก็ตามถ้ามองในแง่ภาคบ่ายผมเชื่อว่าอาจจะแกว่งแถวหนึ่งสี่สามสองก็ขึ้นลงลงนะครับนะยังเชื่อว่าน่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดมีการขายจริงหุ้นมันน่าจะลงไปแล้วนะครับนะแล้วก็อย่างที่เมื่อเช้านี้ก็มีคนขายอยู่ก็จังแต่ก็ก็คือขายไปกระจายนะไม่ได้มีการเน้นตัวไหนเพื่อกดให้หุ้นลงเราเรายังไม่เห็นแบบนั้นนะครับนะแล้วในช่วงสามวันที่ผ่านมาก็จะเป็นทรงนี้มาตลอดถ้าตัวเซ็ตนะ
ครับ ครับ จริงครับ
คือขึ้นขึ้นลงตกขึ้นตกลงตลอดเวลานะครับมันขยับไปตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับนะอันนี้เองก็ทำให้ผมก็อยากให้มั่นใจอย่างว่าตลาดหุ้นมันถ้ามันไม่ดีแบบนี้มันน่าจะลงไปแล้วนะครับนะแต่เพราะตลาดเองก็ไม่ก็ไม่ได้มีปัจจัยพิเศษอะไรที่มันหนุนอยู่แล้วด้วยนะครับนะอันนี้เราต้องบอกตรงว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะลุ้นอยู่ก็คือถ้าเงินเข้าโดยเฉพาะเงินต่างชาติ
ครับ
flow เงินเข้าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยผมว่าหุ้นจะวิ่งได้เร็วขึ้นและไปได้ไกลขึ้นนะครับนะงั้นช่วงนี้ก็อยากให้อดทนนิดนึงนะครับนะตลาดไม่ได้บอกการขึ้นแบบนี้มันไม่ได้บอกอะไรเรานะฮะแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เห็นอย่างคือทรงมันก็ยังโอเคอยู่นะครับนะเราจึงเชื่อว่าบาทนี้น่าจะเป็น
ครับ อืม ครับ ครับ
sideway ออกข้างๆไปก่อนนะครับแคบๆไปเพื่อประคองตัวแล้วก็รอเหมือนให้มา lead นำแล้วก็บ่ายต้องมารอดูเช่นเมื่อวานนี้พอยุโรปเปิดบวกโอเคเลยนะครับนะ
อืมเราดีขึ้นครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราดูว่าเขาจะเป็นงั้นหรือเปล่าครับนะแต่ก็ไม่ไม่ค่อยง่ายนะเพราะว่าถ้าดูตามตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันติดลบอะนะครับนะยุโรปวันนี้อาจจะอ่อนตัวนิดหน่อยก็ได้นะครับนะก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นงั้นหรือเปล่านะครับนะแต่ตามถ้ามันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเซ็ตยีนแค่ไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตกใจหรือซีเรียสอะไรกับมันนะครับเนี่ยผมคิดว่ายังมีภาพรวมของการลุ้นที่จะขึ้นไปได้อยู่นะครับนะก็ยังมองสักเหมือนเดิมครับเป็นลักษณะการ
ใช่ครับ
selective รายตัวไปนะครับนะ
ครับ
รับมองสี่ หนึ่งสี่สองศูนย์ครับต้านหนึ่งสี่สามสองแล้วก็หนึ่งสี่ห้าศูนย์ครับนะส่วนตัวหุ้นที่เรามองตัวของ บี ที จี ครับนะก็มาเล่นหุ้นกลุ่มพวกเกี่ยวอาหารอาหารกันหน่อยนะครับวันนี้ไก่นะฮะ
ครับ
เบทาโกนะฮะไก่กับหมูนะครับนะ ก็ถือว่าราคาก็ ยังไงดีก็ยังโอเคอยู่นะครับนะแม้ว่าดูเหมือนวันสองวันที่ผ่านมันจะย่อๆมาก็แล้วแต่ครับนะแต่ถือว่ายังไม่ถึงก็หลุดฟอร์มลงมาครับเรามองรับอยู่
ครับ
ยี่สิบสามจุดสี่ ครับถ้ายืนได้เรามองว่าน่าสนใจในการที่จะมีโอกาสเด้งตัวกลับมากกว่านะครับนะแล้วก็ใต้มองว่า ยี่สิบสี่จุดห้า กับ ยี่สิบหก บาทสโตเบทาโกครับนะก็ถือว่ายังเป็นการซื้อเก็งอะไรอยู่ตัวนี้นะครับนะอีกตัวตัวพีเชียสนะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าเรือนี่รู้สึกว่าจะเป็นตัว อาร์ ซี แอล ที่ไปแล้วก็อีกตัวที่มาแรงๆคือศึกปามาโอ้โหวิ่งดีเหลือเกินนะครับนะ
ครับ
ส่วนพีเชียที่ขึ้นมาวันนี้เองก็มีการพักตัวแล้วก็ดูแนวโน้มน่าจะพักตัวเพราะว่ามีเขียวแล้วมีแดงแดงทั้งใหญ่คุมทั้งเขียว
ครับ
นะครับเนี่ยดูอาการนี้น่าจะพักตัวลงมาแต่เราเชื่อว่าข้างล่างเนี่ยรับค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับนะแล้วก็ปัญหาเรื่องของทะเลแดงแถวนั้นก็ถือว่ายังตึงเครียดอะไรต่าง
อืมก็ยังเดือดอยู่นะ
อ่านะครับงั้นผมว่ากลุ่มนี้ไม่น่าไม่ไม่น่าตกลงมาแล้วก็น่าจะเป็นแค่การพักตัวแล้วก็หมุนกลับขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
เราจึงมองซื้อที่นั่นแล้วครับรับอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด กับ แปดจุดสอง สำหรับตัวของพีเชียก็อ่อนตัวมาตั้งรับไปนะครับนะส่วน Tfex ครับ
ครับ ในส่วน Tfex นะครับ Stock Future เนี่ยวันนี้เราก็แนะนำดูเป็นตัวแบงค์นะครับตัว เค เค พี นะครับราคานี้ก็ประคองตัว ตรงแถวห้าสิบบาทได้ดีนะครับก็ลุ้นกลับไปทดสอบตรงห้าสิบสองสลึงเนี่ยนะครับ ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นตัวของ เค ซี อี แต่มองเป็นตัว short นะเพราะว่า เค ซี อี เนี่ย ลงแดงมาสามวันวันนี้วันที่สามนะแล้ววันนี้ปิดต่ำลงเนี่ยถือเป็นสัญญาณพักฐานหลุดเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันด้วย ก็ มองแนวรับเนี่ยมีโอกาสถอยลงมาแถวๆฐานที่ห้าสิบบาทก็แนะนำเป็น Trading Short สำหรับตัวของ เค ซี อี นะครับ Stop Loss ทั้งสองตัวเนี่ยก็ให้ไว้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสองตัวแล้วก็ตัวของค่าเงินบาทนะครับเช้านี้เงินบาทก็ มีอาการ อ่อนค่าเหมือนกันนะครับเพราะว่า dollar index เนี่ยแข็งขึ้นมานะครับล่าสุดเนี่ย สามสิบสี่จุด หกหนึ่ง นะครับก็ ดูแล้วเนี่ยถ้าประคองตัวแล้วยืนเหนือ สามสิบสี่จุดห้า ได้เนี่ยสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะมีโอกาสกลับมา ดูเป็นฝั่ง long น่าจะมีภาษีดีกว่านะครับวันนี้บ่ายนี้เรายังแนะนำให้ Wait and See อยู่สำหรับ ยู เอส ดี Future นะครับ แล้วก็มาปิดท้ายในส่วนของทองคำเมื่อกี้ที่บอกไปนะตัวของดอลลาร์แข็งนะครับทองเนี่ยเลยฟื้นลำบากนะครับเช้านี้เด้งขึ้นไปทดสอบตรง สองพันห้าสิบ เหรียญแล้วยังไม่ผ่านนะครับแล้วก็เริ่มถอยลงมาพักที่เส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันแล้วแถวแถว สองพันสี่สิบสอง เหรียญอ่าแถวแถวนี้ สองพันสี่สิบ แถวแถวนี้นะครับก็ทำให้ เย็นนี้คงต้องคืนนี้นะครับคงต้องรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของทางสหรัฐเนี่ยจะมีการเปิดเผยมาช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับก็มีทั้ง นะครับตัวของค่าจ้างรายชั่วโมงด้วยแล้วก็รวมถึง นับอัตราการว่างงานด้วยก็จะออกในช่วงเวลาเดียวกันนะก็ต้องติดตามดูว่า ถ้าตัวเลขออกมาดีมากๆนะครับก็จะกดดันทองคำเชิงลบได้นะครับแต่ตัวเลขออกมาแย่ทองคำก็จะฟื้นกลับขึ้นไปมันเป็นไปได้ทั้งสองหน้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคงต้อง ตามดูแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราแนะนำนะสำหรับคนที่มี นะครับในส่วนของทาง position ตัวของ Gold Online Future เนี่ย ถ้ามีอยู่นะก็แนะนำติดตามใกล้ชิดหน่อยนะครับช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งน่าจะผันผวนแรงตามราคาทอง spot หรือว่าถ้าใครไม่แน่ใจนะจะล็อกกำไรก่อนก็ได้หรือลดในส่วนของ position ลงมา ในระดับที่ต่ำกว่า จำนวนที่เราเคยเทรดทั่วๆไปนะครับตรงนี้ก็น่าจะดีกว่า ครับก็ จี โอ ซี เอส สองสี่ เนี่ยแนะนำยังเป็น Wait and See อยู่นะครับสำหรับกลยุทธ์ในช่วงบ่ายครับ
เอาครับมา
ครับเราดูตัวเลข
บิตคอยยังยืนทรงๆอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้กระแสเรื่องของการจัดตั้งกองทุน
ครับ
อี ที เอฟ นะก็เล่นกันตามกระแสข่าวนะฮะพอบอกว่าจะมาก็เฮพอบอกว่าจะเลื่อนก็ drop ลงมาเลยนะครับนะใครเทรดช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงครับแต่ทรงหุ้นแต่ทรงของบิตคอยถือว่ายังแข็งนะฮะมันยังค้างอยู่บนนะฮะไม่ยอมลงมานะฮะก็ติดตามเอาผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าสุดท้ายจะตั้งไม่ตั้งหรือยังไงนะครับนะก็ตามกันดูไปสำหรับ
ครับ นะครับ
อี ที เอฟ Bitcoin นะครับ Bitcoin อี ที เอฟ นะครับ อี ที เอฟ ก็ดูส่วนนั้นไปครับส่วนของข่าวสารครับวันนี้ก็มีเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะครับเขามีการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัวเลขเงินเฟ้อบ้านเรา ซี พี ไอ นั่นเองครับเดือนธันวาคมครับอยู่ลดลดลงนะฮะลดลงไป ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่คาดว่าจะหดตัวติดลบเนี่ย ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดสี่ ถือว่าลงมากกว่าคาดนะนะครับนะต่ำสุดในรอบเอ่อเขาเรียกว่าดีรอบสามสิบสี่เดือนเลยตัวเลขที่ออกมาล่าสุดโอ้โหเยอะมากเป็นการหดตัวต่อเป็นเดือนที่สามแล้วนะฮะนะครับทำให้เงินเฟ้อบ้านเราก็แน่นอนติดลบเท่าที่ติดลบฮะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งจุดสองสาม ถือว่าต่ำทั้งปีทั้งปีนะทั้งปีหกหก
ใช่ครับ
หนึ่งจุดสองสาม
ครับ
ก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับเป็นเงินเฟ้อที่ระดับที่ต่ำทีเดียวนะครับนะแล้วก็ตัวคือข่าวของ บี ซี ครับก็บอกว่าปีหกเจ็ดตั้งเป้ารายได้เติบโตจากปีก่อนราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนำโดยภาคธุรกิจอสังหาอสังหาครับนะแล้วก็ปัจจุบันเองเขาก็มีการสร้างอยู่สองแห่งก็คือที่เอ่อเป็น สร้างที่เป็นโรงแรมนะย่านสุขุมวิทซอยห้าครับนั่นก็ที่กำมะลาภูเก็ตนะครับนะแล้วก็ตอนทุกวันนี้เองก็มีงานอยู่ในมือเรียกว่ามีงาน
ครับ
operate แล้วพวกเอ่อ เอ่อเรียกอะไรดี เรียกว่านะโรงแรมที่อยู่ระหว่างการบริหารนะครับแล้วก็ดำเนินการอยู่หมดสิบแห่งในตัวของ
ครับ
บี ซี ครับนะแล้วก็ถ้าบอกว่าไตรมาสสี่ที่ผ่านมาก็อัตราค่าพักก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะ
ครับ
นะครับนะเกือบเต็มนะครับนะช่วงนี้โรงแรมก็หลายโรงแรมก็น่าจะเต็มนะเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวโอ้โหบอกคนไปจองเต็มเลย
อืมกลับมาฟื้นตัวกันเต็มที่แล้วนะครับครับ
อ่านะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้นะครับนะส่วนตัวหุ้นฮะ เช้านี้ที่มีการซื้อขายก็ เอ โอ ที ครับนะก็ หกสิบสามจุดสองห้า ลบไป เจ็ดสิบห้า ตังค์ครับแล้วก็ตัวของ ซี พี โอ ครับ ห้าจุดสองห้า ลบไป เจ็ดสิบห้า ตังค์เหมือนกันครับแล้วก็เดลต้าครับ
ครับ
แปดสิบห้าจุดสองห้า ลบไปบาทเจ็ดสิบห้าครับนะ สองสามตัวนี้ก็เป็นตัวหลังตลาดหมดเลยวันนี้ไม่มานะครับนะแต่ไม่มานี้ตลาดก็เอียงกันนะเอียงนิดหนึ่งนะครับนะแล้วก็
ครับ
K-Bank ครับหนึ่งสามหกบวกบาทห้าสิบนะแล้วก็ตัวของสผครับ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้าวันนี้บวกบาทหนึ่งครับสผช่วงหลังบอกว่าแข็งนะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวนะไอ้วันที่มีข่าวเรื่องราคามาดอกลงแรงเนี่ยเขาลงแรงนะแต่วันวันนี้มามาขึ้นมากับที่เดิมมาอ่าถือว่าแข็งนะอ่าถือว่าแข็งนะครับนะแล้วก็
ครับ อืมกลับมาร้อยห้าสิบอีกรอบครับ
บี เอส ครับสองร้อยยี่สิบแปดวันนี้บวกมาสี่บาทนะครับนะอันนี้พอดู บี เอส เนี่ยไม่แน่ต่างชาติอาจจะซื้อนะเพราะหุ้นตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่บอกเลยว่ามันขยับดีผมบอกเลยว่าได้เป็นขาใหญ่ต้องเป็นพวกกองทุนหรืออะไรพวกนี้ที่จะเข้ามาเล่นนะนะครับนะเพราะรายย่อยๆผมปกติไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าแบบนี้สำหรับตัวใหญ่ๆนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าซื้อแน่นทีเดียวสำหรับตัว
จริงครับ
บี เอช นะครับนะแล้วก็ตัวของวันนี้ตัวหลีตลาดเป็นกรุงไทยแบงก์นะหลีตลาดนะฮะ ศูนย์จุดสาม นี่บวกไปศูนย์จุดสาม
ครับ
นะจุดดัชนีนะสผบวกหนึ่งบาทก็ ศูนย์จุดสาม นะ
ครับ
แล้วก็ เอ บี ซี โอ บี ซี ช่วงหลังสองวันหลังมาขึ้นมาแรงต่อเนื่องเลยนะครับนะเดี๋ยววิ่งแล้ววิ่งต่อวิ่งไปอีกมาสี่ถึงสี่บาทแล้วนะศูนย์จุดสาม
ยังขึ้นต่อเนื่องครับ ครับ
เหมือนกันนะแล้วก็เบครับ ศูนย์จุดสาม ที่บวกมาอุ้ยแสดงว่า ไม่มีตัวไหนเกิน ศูนย์จุดสาม เลยนะไม่มีนะฮะ
ครับ
แสดงว่าวันนี้ช่วยๆกันไปนะฮะ บวกนิดหน่อยตัวที่ลงคุณดูตัวที่ลงเดลต้าตัวนี้ก็หนึ่งจุดกว่า เอ โอ ที ก็เกือบหนึ่งนะ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แอดวานซ์ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย สองสามตัวนี้ปาเข้าไปเกือบสามชุดเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ให้เวลาเซตตั้งหลักกันนิดนึงไม่เสียหายอะไรนะครับนะวันนี้ก็อาจจะพักๆไปบ้างนะครับนะครับไม่มีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเรามาตอบคำถามดีกว่านะฮะ
ครับ จริงครับ
คำถามแรกก็คือโฮมโปรนะฮะ
ครับ
หุ้นที่เราเชียร์เมื่อเช้านะ ถือว่าพยายามจะขึ้นไปชนแนวต้านเหมือนกันนะ
ครับเป็นยืนสิบสองบาทได้ครับ
อ่า นะครับแต่ก็ไม่ไปแล้วถอยลงมานะครับนะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรก็ยังเป็นแค่ยืนทรงตัวนะครับสำหรับตัวโฮมโปรนะครับนะก็ยังมองเหมือนเดิมฮะรับอยู่สิบสองบาทต้านอยู่ สิบสองจุดหก นะเราเชื่อว่าถ้าผ่านได้มองไป สิบสามจุดสอง หรือว่าถึง สิบสี่ นู่นเลยนะกลับไปเล่นแถวนี้นะครับละแวกนี้นะครับนะ ในโฮมโปรช่วงนี้ผมว่าก็ยังยังเทรดได้อยู่แล้วก็อย่าลืมนะว่าช่วงนี้กระแสอะไร e-receipt เนี่ยได้เป็นตัวหนุนอยู่ในคู่กลุ่มพวกนี้นะครับนะพวกเกี่ยวพวกซื้อซื้อของเพื่อไปเคลมประสงค์ภาษีว่าตรงๆนะครับนะพวกนี้เองก็ถือว่ายัง
ครับ
มีโอกาสเล่นเงินประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะครับนะไอ้ขาตัวก็คืออินทัชนะครับ
ครับ
คือผมพูดมาเสมอแล้วอินทัชเนี่ยคุณเล่นอินทัชคุณต้องมาดูอะไรมากคุณต้องไปดูนู่นดูเอดวาน
ครับ
นะ เพราะเอดวานเป็นตัวเรียกว่าตัวทำกำไรสร้างกำไรให้เขานะครับนะถ้าเอดวานไปได้อินทัชก็ไปได้นะถ้าวันนี้เกิดวันนี้เอดวานไม่มาฮะนี่ไม่มาเหมือนกัน
ครับ
นะมันก็ต้องได้ทรงเดียวกันนะครับนะเพราะอินทัชเป็น
ซึมซึมวันนี้ครับ
holding นะครับนะชุดนี้ก็ดูแกว่งๆ sideway นะ ดู sideway เนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทกลมๆนะด้านอยู่มาได้เจ็ดสิบสอง
ครับ
ก็ราวๆนี้ฮะเป็นตัว sideway ไปฮะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองนะตัวตัวอินทัชนะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะมาขยับช่วงนึงใกล้ๆช่วงประกาศงบแหละทุกคนจะไปเก็งเรื่องของผลประกอบเอ่อเก็งตัวของเอ่อปันผลตัวตัวอินทัชนะครับนะแล้วก็สวัสดิ์ฮะ
ทรงๆวันนี้
ตรงๆไม่ได้ไปไหนฮะ ตอนนี้สึกเห็น
ครับแต่อย่างน้อยก็ยืนสี่สิบสองได้นะ
ก็ยังก็ยังไม่ได้ดูลบอะไรนะเป็น sideway ไปข้างๆนะครับนะก็ยังถือว่ายังยังก้มแก้มลุ้นได้อยู่ฮะก็ติดตรงสี่สิบสองเนี่ยนะครับนะผ่านได้มองไปสี่สิบสาม สี่สิบสี่บาทกลมๆนะครับตัวสวัสดิ์ก็ได้จะโฮไว้ก่อนช่วงนี้นะครับนะเพราะว่าทรงหุ้นยังไม่ได้บอกสัญญาณเชิงลบนะ
ครับ
โอ เอส พี ครับ
ก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับ
โอ้ ค่อยๆมา อันนี้มองยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะ
ครับ ตรงยี่สิบสองก็เป็นแนวรับแล้วล่ะนะครับ
ถือว่า ถือว่าเงียบไปนานนะตัวนี้โอ้แต่ช่วงหลังก็โอเคอยู่นะ นี่แบบขึ้นมาแบบนี้อันนี้เรียกว่าย่องขึ้นมานะเพราะดูเหมือนเหมือนไม่ขึ้นแต่มันก็มานะ
ครับ ฟื้นมาแบบช้าๆนะครับ
โอ้แบบโหต้องใช้เวลาเลยนะนะตัวนี้ก็น่าจะผมว่ามีโอกาสฟื้นตัวนะฮะนะครับเพราะลงมาแล้วนะครับแล้วก็เอ่อก็ไม่มีข่าว
ครับ
story อะไรเชิงลบนะผมว่าน่าจะมีลุ้นผ่านขึ้นไปผ่านยี่สิบสามมองยี่สิบสี่นะถึงโอกาสถึงยี่สิบห้าบาททำมันเล่นไปนะ
ครับ
เนี่ยละแวกนี้นะครับเจ้าตัวของ โอ เอส พี ฮะแล้วก็อะไรฮะ เน็กฮะ เน็ก ในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมานะ
ครับ
ดูเงียบๆเทรดไปเทรดมาก็เงียบๆไปทำรถไอ้รถเมล์ไฟฟ้าให้มันเองนะครับนะ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันยาวๆนิดนึงนะตัวนี้ ทำรถบัสไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับก็ช่วงนี้ก็ดูดูเงียบๆนะดูเงียบๆไม่ได้มีอะไรพิเศษดูเงียบๆไป
ครับ
ก็แต่ก็ตาม ผมสังเกตอย่างตัวนี้มันจะขยับตามพร้อมกับตัวของ อี เอ ถ้า อี เอ มาดีจะวิ่งคู่กันไปนะครับนะช่วงนี้ช่วงนี้
ครับ
อี เอ ก็ไม่ไปไหนกันนะ sideway เนี่ย sideway นะครับนี่ก็แนวเดียวกันนะเป็น sideway ไป ก็มองค่ะเนี่ยเราสิบบาทนะ สิบถึงสิบเอ็ดบาทนะผมมองนะสำหรับตัวนี้
ครับ
เล่นกันในกรอบ sideway ไปลงซื้อขึ้นขายก็ได้ฮะ เอ โอ ที ครับ ถามว่าเข้าไหมนะครับคือต้องบอกว่าคุณเล่น เอ โอ ที แต่ผมแนะนำอย่างถ้าเล่น เอ โอ ที ก็เล่นแบบต้องเล่นแบบถือ ต้องเล่นแบบถือนะจะน่าจะดีกว่าถ้าคุณเล่นแบบมาเล่นแบบหวังซื้อแล้วเก็งกำไรผมบอกเลยอาจจะไม่ใช่นะ เพราะหุ้นตัวนี้มันเป็นหุ้นตัวใหญ่มันต้องมีคนซื้อจริงมันถึงจะดันใช่ไหมมันก็ส่งส่ง
ครับ
sideway ไปนะครับนะหรือไม่นั้นคุณก็ต้องรอมันลงมาแล้วค่อยซื้อนะครับนะ
ครับ
อย่างช่วงที่รอบที่ลงมาเนี่ยใครใครกล้าซื้อไปตั้งแต่หกสิบบาทลงมาเนี่ยก็ถือว่า happy นะอย่างน้อยก็มี return แหละนะครับนะแล้วอย่าลืมว่าตอนนี้เองสายการบินที่บอกว่าที่ว่าเครื่องบินบินเข้ามาเยอะขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เขาผลประโยชน์เขาก็มากขึ้นไปด้วยสำหรับ เอ โอ ที นะครับนะนี่ก็ว่าตามเรื่องการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับนะช่วงนี้ก็ถามว่าเข้าได้ไหมมันก็ก็ยังเข้าได้ถามว่าเข้าได้ก็เข้าได้นะครับนั้นก็รับตามนั้นรับเอาครับรับมองมองที่
ครับ
หกสิบสองจุดห้า ครับนะตั้งอยู่ หกสิบห้า บาทสตัวของ เอ โอ ที ครับ
ก็เน้นตั้งรับไปครับ
ตั้งรับไปนะครับนะแล้วก็ เค ที บี ครับ มาช้าดีอยู่ไม่มาครับอย่างน้อยก็มาหน่อยนึงนะฮะแล้วที่สำคัญคือไม่ลงไม่ให้ลงมาเจ็บตัว
ครับ
นะฮะนะก็เรียกว่าหลุมหลบภัยนะครับว่าเอโอคิงไทยแบงค์นะฮะคือบางคนอาจจะเล่นอื่นๆเอ๊ะพี่นึงวิ่งเลยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ลงนะอ่ามันไม่ลงนะแล้วก็ก็มีโอกาสเด้งขึ้นมาเหมือนกันสำหรับกรุงไทยแบงค์นะครับช่วงนี้เรามองรับอยู่ สิบแปด บาทนะตั้งอยู่ สิบแปดจุดเก้า ผ่านไป สิบแปดจุดเก้า มองไป สิบเก้าจุดเจ็ด นะฮะถือว่ายังมองถืออยู่แล้วสำหรับกรุงไทยแบงค์นะครับเพราะว่ามีโอกาสลุ้นฟื้นตัวนะฮะพอดียังยังไม่ไปไหนเลยยังเป็น sideway นะฮะแล้วก็มิ้นท์ฮะ มิ้นท์นี่ก็แนวเดียวกันนะ
ครับ ก็พยายามสร้างฐานราคาใหม่นะครับให้สูงขึ้นกว่าเดิมก็ ดูทรงก็น่าจะมีโอกาสไปต่ออยู่นะครับแนวต้านแรกก็สามสิบบาทเนี่ยแหละ
ผมสังเกต สังเกตพฤติกรรมหุ้นมาหลายครั้งแล้วนะมันโตเนี่ยนะแล้วกูรอข้างล่างเอาตอนมันตกนะเรานิ่งเมื่อไหร่ก็ซื้อ
ครับ ครับ อืม
แล้วสังเกตเมื่อไหร่นะผมไม่รู้นะตลาดดีไม่ดีไม่รู้เดี๋ยวสุดท้ายมันขึ้นมาเองช้าๆก็ค่อยมานั่นคือสไตล์ของเขาจริงเจ้าตัวมินนะฮะเอาตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็มาทำฐานแถวบริเวณยี่สิบเก้า
ครับ
บาทนี่แหละนะครับผมว่าเขาน่าจะยืนได้นะแล้วก็ลุ้น rebound เอามองสามสิบ สามสิบสองตัวมินนะครับนะก็จะถือว่ามี rebound แล้วก็เดลต้าครับ เดลต้าช่วงนี้พักตัวนะฮะ ระวังนิดนึงนะตัวนี้ต้องบอกว่า กระแสตอนที่พักตัวช่วงนี้เพราะกระแสมันไปเกาะกับตัวของ NASDAQ
ครับ
นะครับแล้วคุณอย่าลืม NASDAQ ขึ้นตั้ง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ มันก็แน่นอนแล้วขึ้นมาขนาดนี้คำถามคือขึ้นไปต่อไหมมันก็ต้องโดนขายเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับนะแล้วยิ่งตัวอะไรฮะเจ็ดนางฟ้าตอนนี้เฉพาะตัว
ครับ
Apple นี่ตัวเขามีการพูดถึงมุมมองเชิงของรายได้
ใช่ครับ
อะไรต่างๆครับก็เลย drop ลงไปนะครับนะมันก็เลยลงตามมาด้วยแล้วใครเทรดช่วงนี้ระวังนิดนึงนะครับตัวกลุ่มพวกนี้นะฮะนะครับเดลต้าก็ลงมาเหมือนกันช่วงนี้ก็ลงต่อเนื่องครับแปดสิบห้าบาทไม่อยู่ที่มองแปดสิบเอ็ดนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไม่น่าเข้านะฮะนะครับเดลต้าช่วงนี้ไม่น่าเข้านะครับนะน่าจะต้องรอดูไปก่อนรอให้นิ่งแล้วค่อยว่ากันเดลต้านะฮะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี ครับ
ลงมาดีทะลุสี่บาทขึ้นมานะครับ
อืม โอ้นี่มาต่อเนื่องเลยนะ เอ ดับเบิลยู ซี ช่วงนี้กินยาดีมานะยาโป๊มาโหวิ่งคึกคักไปเลยนะ
อืม
กี่วันเนี่ยสี่วันติดเลยวิ่งมาโอ้โหวิ่งมาจากสามบาทกว่าๆนี่ขึ้นมาสี่บาทเยอะนะนี่คือว่าขึ้นเยอะนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ก็
สี่วันติดกันเลยนะครับ
let profit run สไตล์ผมนะก็คือขึ้นมาห่างทุนหนึ่งมากเนี่ย
ครับ
let profit run ไปและเอียงคือขาย
อืม
นะไม่คิดเลยมากเลยเอียงคือผมว่ามีคนขายอะไรเราก็เล่นตามขายตามรอบไปนะครับนะถ้าวิ่งได้ก็ปล่อยวิ่งไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็เฝ้ามันหน่อยหนึ่งเพราะถ้าคุณขยันเฝ้าหน่อยหนึ่งคุณก็จะได้เงินมากขึ้นนะ
ครับ
นะฮะบอกตรงแบบนั้นนะฮะช่วงนี้ก็มองแนวรับอยู่ที่สี่บาทครับต้านมองอยู่สี่สองศูนย์ก็สี่บาทสี่สี่สโต
ครับ
เอ บิว ซี นะครับนะแล้วก็อะไรฮะฮาน่าครับช่วงนี้ก็เอียงตามไปเลยนะฮาน่านะครับ
ทั้งกลุ่มเลยนะครับฮาน่าเคซี
อืม เนี่ยฮาน่านี่ก็ลงทุนกันหน่อยฮะมองห้าสิบบาทนะฮะ
ครับ
ไม่ควรต่ำกว่านะฮะฮาน่านะครับ ถ้าต่ำกว่าทรงจะเสียนะ
ต้าน ครับต้านอยู่ห้าสิบสองจุดห้า
อืม นะครับ มันก็เหมือนกับตัวของเดลต้าถ้าหลุดแปดสิบห้าบาทก็มีการลงต่อเลย
ครับ
นะครับระวังนิดหนึ่งในช่วงนี้นะครับแล้วก็อะไรฮะ เจ ที เอส
นี่ไม่ได้วิ่งตามเหรียญเท่าไหร่นะฮะ
อืม แต่ถือว่าแข็งนะ
ครับ
ถือว่าแข็งเพราะว่าตกลงมาแล้วก็ฟื้นกลับไปเร็วนะฮะ
กลับขึ้นมาใหม่
ดูว่าสองวันเนี่ยโอ้โหถ้าใครเทรดอยู่สองวันนี้คนจะหนาวกันนะจากหกเก้าสิบบาทถูกไหมฮะ ลงมาเหลือแปดสิบสามแล้วเนี่ยแล้วไปโลเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าโอ้โหไปอย่างนี้เทรดอย่างนี้ก็จะหายใจคว่ำนะแต่วันนี้กลับมายืนยืนที่แปดเจ็ดจุดเจ็ดห้าใหม่โอ้กลับมาที่เดิมแล้วโอ้โหถือว่าถือว่าเขาแข็งนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะแต่ตามผมนี่สไตล์อย่างนี้ผมผมผมเฉยๆนะเพราะตามตามไม่ค่อยทันพูดตรงนะถ้ากูเล่นอยู่เผลอๆไปห้องน้ำกลับมาอาจจะเป็นราคาหนึ่งก็ได้นะครับนะรับตอนนี้มองอยู่แปดสิบห้าบาทนะฮะ
ครับ โอเคครับ
ตามเท่าไหร่ตั้งอยู่เก้าสิบสองจุดสองห้านะครับคือพูดง่ายคือถ้าหลุดแปดสิบห้ามาก็ไม่ต้องเข้าออกดีกว่า
จะเป็นจุดล็อกกำไรไปนะครับตรงเส้นห้าวัน
อืมนะครับ แล้วก็เด็กซ่อนนะฮะ
ครับ
อืมอันนี้
โหวันนี้เล่นกันแรง
เล่นกันแรงแต่คุณพวกนี้ผมบอกเลยเล่นระวัง ประเภทแบบอยากมามาอยากไปไปนะเพราะว่ารูปไม่มีเลย
นะครับ
ไม่มีจู่ๆมานะฮะ นี่เริ่มไปขุดลากขึ้นมานะ
ครับไอวันนี้สองบาทแปดสิบแปดก็มองเป็นแนวต้านไปเลยนะครับ
อืม สองแปดแปดนะรับอยู่นี่นะฮะสองเอ่อสองห้าศูนย์นะฮะตัวของเด็กซ่อนนะฮะ
ครับ ครับอย่างน้อยเบรกแล้วต้องยืนนะวันนี้ถ้าปิดต่ำกว่าสองห้าศูนย์จะไม่ดี
คือแรกคือขึ้นแล้วขึ้นเลย
ครับ
ตกลงมาก็ไม่เอานะเลิก
อืมจริงครับ
นะเล่น safe ตัวไว้ก่อนนะครับนะระวังไว้นิดนึงคุณไม่มีรูปนะ
ครับ
เนี่ยแล้ว sorry คุณบอกว่าคู่จริงๆชื่อก็เป็นคนหูด้วยนะครับนานๆจะมาทีระวังนิดนึงนะครับ
ครับ แล้วก็มีคุณโนเบิลนะครับ ถามดิฟนะครับ ขึ้นแรงไปไหม
ไม่แรงแล้วครับเพราะว่าพวกนี้มันมาตามเทรนดอกเบี้ย
เบรกเวกไหม
นะครับพอ bond yield แน่นอนที่ผ่านมาพอ bond yield มันขึ้นมันก็จะ drop ลงเพราะว่าพวกนี้มันกินกินพวกเป็นปันผลนะยิวมันก็
ครับ
drop ลงไปนะครับเนี่ยแต่พอ bond พอ bond yield มัน drop มาปุ๊บพวกนี้ก็ขึ้นมานะครับนะและเผื่อว่าช่วงนี้กระแสดอกเบี้ยอเมริกาอาจจะขึ้นก็จริงแต่บ้านเราดอกเบี้ยบ้านเราไม่ไม่ได้มองว่าขึ้นในแง่ของบ้านเรานะนะครับนะมันก็เลยมันก็เริ่มมีกระแสเล่นกลับขึ้นไปใหม่จากตัว
ครับพลิกผัน ครับ
diff นะครับนะแต่ก็ระวังนิดนึงถ้า bond yield ไปต่อแรงพวกนี้อาจจะโดนกลับมาโดนขายใหม่ก็ได้นะครับนะก็เทรดด้วยความระวังนะคำว่าแรงไหมไม่คงไม่แรงเพราะว่าอย่าลืมว่า
ครับ
ลงมาจากไหนคุณดูส่งมันนี่เอาจะแวกไหนจะแวกไหนดี ลงมาตั้งแต่สิบกว่าบาทอะนะ
ครับ
ลงมาถึงเจ็ดบาทอะไรอะไรอะไรแรงกว่ากันนะ
ลงลึกเหมือนกันครับ
ลงมาลึกกว่าเลยก็ขึ้นตั้งเยอะนะครับนะ
จริงครับ
นะศัตรูของดิฟนะฮะเอาละครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับหมดแล้วครับผม
เอาหมดแล้วแล้วก็คงนี้ครับขอทุกคนมีความสุขกับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราสองคนลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ